พ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพบพ่อกับสองแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเลย ตอนนี้ก็พายายมาเป่าเลยพี่น้อง พากันนอนอะไร
นอนไปธรรมชาตินี่แหละ
ผู้คนจะสู่อยู่คำจะเห็นเฮือน
คำ
เพื่อนเพิ่นพี่น้องเลย
ว่าจังเห็นเฮือนหลดนะ
หนูด้าคุณ
ไปแบบว่าไป
ไปหาเงินหาคำนี่แหละไปหาหลับจ้างทำงาน
เฮ้ย
คนตาย
ไปยี่
พอได้อยู่ได้กินนี่แหละนี่ไรแหละ
สบายดีพี่น้อง
มาเป่า
สบายดีเด้อ
สบายดีป้าลูกหน่อยก็ลูก
สบายดี
มาเป่าเฮือนเพิ่นพี่น้องเลย
นางมาหามสบายดีเพิ่นแม่ลูกย่อมือใส่ สบายดีเด้อสิ
พังสิเว้านี่เป่าตอนแรกๆน่ะเจ็บแห่งเจ็บบ่
เอออยากเจ็บ
มาเลี้ยงบ่เป็นหยังดอกบาดนี้
เลือดหน้า
มาแรงมาบ่เป็นหยังบ่นะลุง
อืม
จะเบิ่งรู้จะว่าเป็นหยังยายเฮานี่
มันสิเป็นนั่นผีสิในก้นหูล่ะวะ
บ่ได้
ฮะ
มันเป็นก็นอกไอเนี่ยอยู่ลุ่มหั่นเด้ แม่เจ้าจะนั่ง
เรียกกระปอกแปะ
เป็นเอาเปาะแปะแถวลุ่มแถวกระแตะหู
บ่แม่
ไข่เป็นด้วยกระปอกแปะ ไม่ดอก
เบิ่งดูลูก
มาอีหละยิอีหละเฮ็ดก็ได้แล้วอีหละบ่มีเลย
เอาหน้ายังบอก
เออเอาออกไปเสียง
เบิ่งทำไมอ่ะโทษเด้อ
มันอยู่หน้าเก๋เนาะ
อืม
พระเพิ่นอยู่หน้าพระเพิ่นลงนอนหน้าซุมข่อยเพิ่นอยู่ที่
อืม ไปหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่ไส
นั่นลุม
เอออยู่ลุ่มพุ
ลุมพูดนะอ่ะ เบื้องน่ะก็คือกันบ่แม่
บ่ได้เจ็บปานใดได้บางทีน่ะ
อืม
ไข้
มาพี่อ้ายขอเสียเหตุมา
โดย
เบื้องนี่มัน
ไข่ดอกแขวก็แป้งอะไร
เจ็บขยะขยะแทบพี่เจ็บปอคอพี่ เจ็บปอพี่
เดี๋ยวมันยากดอกแม่เอ้ย
ถ้าคิดเลย
แล้วเจ้าจะนั่งหม้อแล้วแม่
บนลืมบนลืมคุณคันเช้านั่น
ยายเป็นอยากเศร้าพี่น้องเลย กับตีเพิ่น
เล็บเช้าขอถ่ายเช้า
โดยแม่นแล้วยาย ขอถ่ายเศร้าบ่ลืมบุญลืมคุณดอก
ตอนแรกก็ให้จะมาอีกเลย
ตอนแรงบ่ อืม
ตอนสัตว์ใจสิบ่พอเฮามาตอนเพศเราไปเห็นงาน
อื
เพศซุมเฮาขึ้นแต่งาน4
ม
โมงแลงซุมเฮาเลิก
อืม
มาเมื่อวานนี่ก็เต็มที่เลยสองชบเลย เต็มเต็มเลยประกันภัย20,000เข่งๆตอนเจ้ากายมานี่
เอออยู่ในวางได้อะนะ เออ
อีตาน้อยอีกวันที่สว่างสองชบ
เออ
มาเมื่อวานมาเกี่ยวเขาในอีโพ เกี่ยวเขาในอีโพได้ไปว่ามันสิชอกคือมันสิยังไงนั่นนะเอื้อยของคนกินเนาะ
เออ
แล้วบอกโอ้ยอึ้งเอ้ยกูเมื่อยเด้เขาเลยว่านะ
เออแล้วมาเกี่ยวข่าวอยู่
อีโพเมื่อยมึงก็เศร้าเลยเฮ้ยกูก็บ่ได้บังคับมึงกูน่ะกูสิเมื่อยกูคิดฮอดแม่กูแม่กูสิมาหา
เพิ่นว่านะ
เออแม่กูมาหาอยู่เที่ยง แม่มาหาอยู่เที่ยงบ่จะเรามาฮอดเที่ยงพวกผู้บ้านเขาออกมาเมื่อคืนเมื่อจะบ่ฮอดเที่ยงเมื่อก็สักกึกๆเขาโลดเขาจะว่าก็บ่ได้งานแม่มาเอาแล้วเขาไปก่อนเด้อบอกเขาจะนะ
เออ
แม่แม่ตายจะหึกบ่
ตายแต่
โดยโดย
ทั้งแม่ทั้งพ่อตาย
ทั้งแม่ทั้งพ่อ
อื
ตายก็พ่อน่ะ
ม
ตลอนแม่ก็อีนายพิน
อืม
มาอีลุงพาน
เจ้านอนบริกลางมุ้งบ่ อืม เพิ่นเป่าพี่น้องเอ้ย เออมาแรกน่ะสิไข้แน่ดิ
ให้แล้ว
เราบ่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี้ก็ เราเจ็บ
กินข้างพุ่นแม่
เป่าให้เราบอก
เอออีตาเป่าเมื่อคืน
แล้วก็ได้นอนบ่
นอนน้อยหนึ่งวางสิแจ้ง
เย็นบ่แม่ เย็นอยู่บ่ฮะเป่า
หูมันบ่ได้ยินหู
อืม
หูบ่ได้ยินหมู่เว้า
บ่ได้ยิน
โดย
ซ้ำนึงนี่
คือสิเย็นแล้วเนาะเป่าเนาะ
อือ
เป่าตำอิดนี่มันเจ็บแล้วแม่เอ้ย
อืม
พูดแล้วแต่มือหนึ่งสองมือพูดแล้วก็รู้สึกว่ามันไข้หรอก
เออ
จ้าถูกแหละ เนาะ
แม่นแล้วเออ
ขอให้สวงให้เศร้า
คะแนนดีคะแนนเศร้า บ่ลืมบุญลืมคุณ ยอดอยู่อย่าง
มันตื่นมันตื่น
ใส่น้อง
อืมแบบใจน้องเด้ เล็กเอาฮ้อน
แต่ข่อยปัวคน จนว่าน้ำยังเฮงออกมันก็ยังเข้าอีแม่
หูหันได
แถวแข่งแถวขาแถวกดต้นกดโตว่าขออนุญาตน้ำผู้ข่อยว่า
ไม่ช่วยห้องน้ำ
ไอ้คำตอดมันก็เช้านั่นข่อยแหละข่อยแหละปัว
เราเป็นหยังตอนน่ะ
เป็นหวัด
เอ
แต่ก็เป็นตาตายแล้วเป็นหวัดเนาะลุง
อ
แถวพี่
แห่งอันตรายกูมูที่สุด
อ้อมเบิดแล้วแถวนี้อ้อมเบิดแล้วแถวนี้ไปใกล้วัดก็บ่ได้
เออ
เจ้าเขาไปใกล้วัดแต่เขาไปบ่ได้ มันสิออกฮ้อนในต้นในโตเฮา ผัวเฮาก็ยังเป็นคือกัน ผัวเฮานั่นแต่ตำอิดน่ะว่าเป็นหยังคายบอกผัวว่าไปกินยากินยาแก้แพ้เมียพาไปโรงหมอเขาก็ว่าเป็นนั่นเป็นนี่ก็ตามหมอว่าเอาเลยเนาะเอื้อยเขาก็เชื่อเพิ่น เลยลุงพานเบิ่งเว้ยสิคายหีแม่สิบอกเลยได้ลองแก้วเราว่ะ
อืม
มันสิคายน้ำมากเราว่ะ เรากระเป๋าสามเถื่อเท่านั้น นั่นน่ะต้นละโอ้มันบ่สุก มันหล่นเองมันบ่ มันเหี่ยว มันหนักนะเจ็บเด้ มันก็เจ็บเด้ ผมมากันเมื่อวานเนี่ยนะบอกเลย
อืม
พอเฮาสิถามหาเพิ่นเฮาไว้
เจ็บ
เจ็บว่ะ
เอ้ยมาเลย หลังจากมาแต่เป่าพี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มกับแกงปลาพี่น้อง แกงปลาแล้วก็พอน้องแก้มบุ๋มถือน้ำต้ม แล้วก็หม้อข้าวหุงถ้วยบ่วงเนี่ยกระถางค่ะมาละ ยายพี่น้องเอ้ย แม่ยานั่นเจ้าซักน่ะยายังแน่ยาเจ้าอันซื้อมานะ
แล้วซักยาไปกินนิดนึงคนแรกจะซักยาจะเข็มหนึ่ง ซักแล้วเข็มหนึ่ง
อืม เอาเมียนเมียนปัด
ยาแล้วบอกให้จะเข็มหนึ่ง
เขาให้สองเข็ม
เออ
ก็คือซักบ่เบิดวันตอนแรกเข็มหนึ่งเช้าเข็มหนึ่ง
อืม
ค่อยไปใส่วะ
ก็เบิดแต่ว่า
ก้อยข้างแดดให้หน่อยก้อยเอ้ย พี่น้อง เอาเสือลง ปลาพูยยังมาได้น้ำเลยมันบ่มีน้ำ ได้ก็เปิดท้องเปิดใส่แต่เพิ่นฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย
เปิดลมติแม่เอาบ่ เปิดพัดลมบ่
เปิดพัดลม
กินข้าวกินยาเนี่ย กินข้าวเย็นเบิดหนึ่งกินยา
เนี่ยแกงปลาห่อนๆ แกงใส่หมักบวบ
เปิดอยู่บ่คืนนี่
แกงใส่หมักบวบลงมากิน กินพอมันห่อนนี่แหละมันอย่างแซ่บ ให้ยายกินข้าวกับพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิดำลาพาจากพี่น้องไปเด้อฝากคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
ยาหน่อย ซักกระยาก็บี้ก็มันเปย์เลยยา
แม่น้องแก้มบุ๋ม
ว่าชิ้นตัวทำเลยยาแล้วได้ก็ยา
ไปสบายดี